สวัสดีครับ พบกับช่องลุงดำทีวีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูป่าถั่วที่ทำไว้เนาะ ถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินทางภาคอีสานนะ ก็ทิ้งทำไว้อยู่ท้ายไร่นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่าณตอนนี้มันขึ้นสวยไหมอะไรไหมนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเดินชมไร่ชมสถานที่ไปด้วยกันนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่อันนี้เป็นไร่ของผมเองนะฮะ ของแม่อะเอาง่ายๆของแม่นะฮะ นี่นะฮะ แสงค่อนข้างที่จะทำให้กล้องมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะฮะ แล้วก็กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ เพราะว่ายังกำลังสั่งซื้ออุปกรณ์อยู่นะฮะ ยังไม่ได้ไม้กันสั่นมานะครับ อายทำอะไรน่ะ แล้วนี่เป็นไร่มันสำปะหลังนะฮะ เราก็เดินกันไปคุยกันไปเนาะ เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดค่อนข้างที่จะระบาดหนักเนาะ ก็ทำให้งานหลายๆที่หรือว่าอะไรต่างๆมันซบเซาลงเนาะ ก็ทนๆกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวผ่านพ้นไปได้เราก็จะกลับขึ้นมาดีกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่ครับฝั่งนี้เราปลูก ฝั่งนี้เป็นเช่าเขา เช่าเถ้าแก่เนาะ แล้วเดี๋ยวปีนี้รู้สึกว่าจะเอาต้นมะม่วงออกเป็นบางส่วนเนาะ นะฮะ แล้วนี่เห็นไหมต้นมะขามหวาน แต่มันไม่หวานนะ เปรี้ยวเปรี้ยวนะฮะ อันนี้เป็นป่ามันที่เพิ่งขุดไปเมื่อวานนะ ฝั่งเป็นป่ายาง ก็เหมือนอยู่ที่บ้านเจ้าของก็มีเหมือนอยู่กับกลางป่าเนาะ มีแต่ป่าเนาะนะฮะ ที่อีฝั่งนี้เราจะซื้อต่อจากเถ้าแก่เนาะ จะได้มีที่รวมกันสองแถบ สองแถบอันนี้เป็น2ไร่ เอ้ย เป็นเท่าไหร่ เป็น10กับ15ก็เป็น25ไร่เนาะ จะพยายามซื้อตอนนี้เขายังไม่อยากขาย เขายังกักเก็บไว้อยู่เนาะ ดูอันนี้เป็น <laughs> ที่เห็นรกๆแบบนี้ เราปลูกมันไว้นะฮะ ปลูกมันที่เขาเรียกอะไรอะ ไม่รู้จักอ่ะมันเป็นมันหัวน้อยๆอ่ะ ที่เอาไว้ต้มกินเนาะ แต่ว่าไม่ใช่มันพวกมันทงมันเทศไม่ใช่นะ ฮะ คือเนี่ย นี่ฮะ อันนี้ที่5 ไร่นะฮะถึงสุด ที่เราปลูกถั่วเลย เดี๋ยวเราจะเดินผ่านไปดู สวนมะกอด้วยนิดนึงนะ วันนี้แดด ค่อนข้างร้อนนะครับ ภาพไม่สวยยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังปุ๊บนู่น เห็นบ้านไหมครับเห็นบ้านผมไหม นู่นหลังนู้นเลยหลังสีน้ำตาลขาวเลย นะฮะ วนอีกหนึ่งรอบปุ๊บ นี่ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามุดตรงนี้ไปเลย <laughs> ขี้เกียจเดินลุย อึ๊บ โอ้ยเชือติดอึ๊บ นะเดี๋ยวนี่ จริงโอ้ตรงนี้อากาศเย็นมาก เนี่ย แต่จริงอ่ะเราต้องเดินเข้า ทางปากทางเนาะมันก็จะมีทางกลางอยู่ แบบนี้ทางกลาง นะฮะ เนี่ย เราจะให้ดูกันช้าๆเลย ปุ๊บอันนู้น ไม่ใช่ต้นยูคานะครับนั่นเป็นต้นกระดาษนะเห็นไหม ต้นกระดาษที่นี่เขาปลูกต้นกระดาษกันเยอะ เนาะเพราะว่ามันแต่งง่าย แล้วก็เป็นต้นตรงต้นเดียว ตอนแรก นี่อันนี้เป็นสวนมะกอนะครับที่ปลูกไว้นี่ใกล้จะเก็บขายแล้วเดี๋ยวกำลังทำป้ายทำอะไรอยู่นะ นี่ฮะ เพิ่งขึ้นน้ำมาเมื่อวันก่อนนะ ต้นเริ่มเอ็นอีกแล้วนะใส่ เสียบ อะไรตั้งเสาให้มัน เนี่ยเป็นไงบ้างฮะนี่ จากที่ถ่ายไปคลิป แรกๆเลยนะฮะนี่ป่ามะกอ นี่ฮะดูฮะ ดูต้นฮะ ต้นนิดเดียวนะครับ แต่ว่าลูกดกมากนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเก็บขายแล้ว เพราะว่ามันชุดแรกเริ่มได้แล้ว ชุดแรกมันใหญ่แล้ว เราก็จะเริ่มเก็บขาย ดันชุดแรกออกไปก่อนนะฮะ ชุดที่2ก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ ฝั่งนี้ต้นจะเล็กนิดนึง ฝั่งนี้ต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับว่าดินฝั่งนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยดู คือ เป็นไงบ้างฮะ ตะไคร้ก็มีนะ ตะไคร้ เดี๋ยวจะพาไปดูตะไคร้ ตะไคร้เราก็จะเก็บขายเหมือนกัน ปลูก เนี่ย อันนี้ปลูกตะไคร้ไว้รู้สึกว่าจะ2แถวนะ เปลือกก็ยังอยู่นะฮะ ยังเรากู้ไปแค่2แถว นี่ครับ นี่ก็เป็นตะไคร้ อันนี้คือปลูกไว้ขายทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะฝากเขาไปขายที่ตลาด เนาะ แต่ว่าแถวที่ปลูกตะไคร้นะต้น มะกอค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโตมันดึงน้ำหมด มาดูเนี่ย นี่ นี่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่หญ้าคาหรือว่าหญ้านะ เป็นตะไคร้นะที่ปลูกแซมไว้ แต่ว่าปลูก นู่น 2แถวแล้วก็มีแถวสั้นอีกแถวหนึ่งแถวน้อยตรงกลาง ไป เดี๋ยวเราไป ดูป่าถั่วกันดีกว่า <coughs> ลม แดดร้อนลมพัดแต่ถ้านั่งอยู่ในร่มอากาศเย็นมากไม่เหมือนที่กรุงเทพเรานะฮะที่กรุงเทพเราเวลา ลมพัดเนี่ยก็จะร้อนแบบร้อนอุบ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 นะอันนี้ผมมาอยู่บ้านก็จะเกือบเดือนแล้วเนาะก็เริ่มปรับตัวได้แล้ว นี่ ต้องสั่งต้องขออภัยนิดนึงนะครับเนื่องจากเรายังสั่งซื้ออุปกรณ์อยู่นะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องเดี๋ยวจะพาไปดูสระก่อน เพราะว่าเป็นที่ที่เขาเรียกอะไรเอาไว้ดึงน้ำจากสระขึ้นมาเพื่อที่จะมาสูบใส่ฟาร์มก็แล้วก็ป่าถั่วของเรานะ นี่อันนี้เป็นสระที่เอาไว้เรียกไงทำมาหากินโดยเฉพาะเลยตัวทำเงินทำทองเลยนะนี่ฮะสระ รู้สึกว่าแม่จะบอกว่าจะมีมะขามเทศกินอยู่เราไปดูมะขามเทศกันดีกว่าเป็นกำลังแล้ว อันนี้ต้น มะขามเทศ เดี๋ยวลงก่อนลงได้ไหมเนี่ย กำลังเริ่มจะแก่เลยนะ ฝักใหญ่ๆเลยเมื่อวานเดี๋ยวลงไปดู บรรยากาศบ้านนอกเราก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ ดูนะป่ามะขามเทศไม่ใช่ป่าต้องเป็นต้นดูลูกฝักเต็มต้นเลย ไม่ได้เอาไม้มาด้วยจะได้มาสอย <laughs> เนาะ นี่แต่ว่าปีนี้น้ำก็แห้งไวอยู่เหมือนกันนะตอนผมมาอยู่ใหม่ๆนี่น้ำมันยังถึงขอบบนนี้อยู่เลยนะ ตอนนี้หายไปเยอะแล้วนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูป่าถั่วกันเลยดีกว่าจะได้เห็นกัน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่อันนี้เป็นท่อที่เราเอาไว้ดึงน้ำใส่ป่าถั่วกับป่ามะกอนะฮะ นี่อันนี้เป็นป่าถั่วเห็นไหมครับนี่ นะเดี๋ยวเราเดินข้าม นี่ครับป่าถั่ว เราต้องวางสายน้ำหยดเนาะเพราะเพื่อให้ ถั่วมันได้น้ำเนาะ นี่ฮะดูฮะ ทำไว้ประมาณ กี่งานเนี่ยงานกว่าๆได้มั้ง เนาะน่าจะได้ แต่ตอนนี้หญ้าเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่ามันใกล้ได้เวลาที่จะ คือพรวนดิน เดี๋ยวหญ้านี่เราจะ ตอนพรวนดินเดี๋ยวหญ้ามันก็ตายเองนะ นี่ฮะ ปลูกถั่วอันนี้อยู่ที่ประมาณโล เท่าไหร่อะโลละเท่าไหร่อะ40โลละ40 บาท 35-40 บาทแล้วแต่ ราคานะตอนนั้นเขามีอะไรยังไงบ้างเนาะ นี่นะฮะ เป็นไงครับขึ้น สวยงามมาก ตอนนี้อาจจะดูเหมือนกันหมดนะเพราะว่า เรายังต้องปล่อยมันก่อนมันยังไม่โตเท่าไหร่เดี๋ยวตอนเรามาพรวนดินมันจะเห็นอีกทีว่า ถั่วมันเป็นยังไงเนาะโอ้เมื่อวานนี้ขุดมัน ทับถั่วเราหมดเลยดูที่นี่ บ้านพี่สายใหญ่มาก เราอ้อมเข้ามา ปึ๊บ เนี่ยดูฮะ ห้องแล้วก็ <coughs> ต้นที่มันขึ้นแบบนี้มันก็เป็นถั่วเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นแบบนี้มันก็เป็นถั่วเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ได้เอาไว้หรอกเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางร่องตอนเราพรวนดินเนี่ยเราเอาดินกบเข้าต้นถั่วเนี่ยให้มันตั้งเนี่ย มันจะต้องเอาออกอยู่แล้วเราจะไม่เอาไว้ แต่หญ้าเริ่มขึ้นเยอะมากแล้วนะครับตอนนี้ ยัง นี่อันนี้กำลังงอกเลยเห็นไหมดินแตก กำลังขึ้น เดี๋ยวช่วยมันสักหน่อยนี่ไง ตั๊กแตนกิน จิ้งหรีดไม่ใช่ตั๊กแตน นี่ ช่วยให้มันดันขึ้นไว้หน่อย เห็นไหมฮะ อย่างนี้ เนาะ โอเค นี่ฮะดูฮะ ขึ้นสวยงามมาก แต่ตอนที่เรามาขึ้นน้ำเนี่ยอย่าพาหมามาด้วยนะครับ <laughs> บอกไปก่อนเลยอย่าพาหมามาด้วย เพราะว่ามันเหยียบ หมดเลยนะมันลุยสายน้ำหยดเราเนี่ยหมดเลยนะฮะ แล้วถ้าตอนไม่ได้ขึ้นน้ำก็โอเคไม่เป็นไร นี่ฮะ ขึ้นกำลังสวยงามเลย เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆได้แล้วก็ภาพชัดๆหน่อยเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่งเราปลูกมาได้ กี่สัปดาห์แล้วล่ะ2 สัปดาห์ สิตั้งแต่วันที่ ประมาณ2 สัปดาห์แหละเนาะก็เท่านี้ ก็น่าจะได้พอได้เงินอยู่ เนาะ แล้วก็ที่ทดลองปลูกผัก ก่อนหน้านั้นที่เป็นคลิปทำคลิปลงไปนะฮะ ก็ตอนนี้ผักเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าเรายังไม่ถ่ายเนาะเดี๋ยวเราเอาไว้ดูกันอีกทีนึงว่า จะ ผมเองเนี่ยจะคิดคอนเทนต์ยังไงดีว่า ยังคิดไม่ออกนะครับตอนนี้เพราะว่า มันค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าเราทดลองเฉยๆเนาะ เราก็ ผมเองก็ยัง ที่จะ คิด ออกมายังไงยังไม่รู้เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย